สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมออกลูกงอแงอีกแล้วครับสำหรับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับไม่พอใจสุดๆเลยครับฉุนขาดเลยครับที่จู๊ดเบลลิ่งแฮมโดนใบแดงครับใบแดงของจู๊ดเบลลิ่งแฮมในเกมที่เสมอกับโอซาซูน่า 1-1 นะครับเมื่อวันเสาร์เนี่ยนำมาสู่ความผิดหวังของเรอัลมาดริดครับที่มีต่อการทำหน้าที่ของกรรมการลาลิก้าสเปนนะครับรายงานยังระบุอีกนะครับว่าราชันชุดขาวเนี่ยอาจพิจารณาย้ายไปเล่นลีกอื่นครับอย่างเช่นเซเรียอาอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสบุนเดสลีกาเยอรมันครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดของอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมันตามลำดับเราไม่อยากจะมาเล่นพรีเมียร์ลีกบ้างเหรอครับพรีเมียร์ลีกมันหินนะถ้าจะมาก็คิดดีๆนะครับเขาก็อยากจะแก้ไขปัญหาที่สโมสรเผชิญอยู่นะตอนนี้ครับอย่างไรก็ตามครับการเปลี่ยนแปลงลีกใดๆที่จะเกิดขึ้นกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันต้องได้รับการอนุมัติจากยูฟ่าแล้วก็ลีกนั้นๆด้วยถ้าลีกนั้นๆน่ะไม่อนุญาตหรือว่ายูฟ่าไม่อนุญาตไม่อนุมัติเนี่ยรวมไปถึงฟีฟ่าด้วยนะครับผม3องค์กรเนี่ยถ้าเขาไม่อนุมัติคือจบข่าวคุณย้ายไปไม่ได้แล้วก็ยังมีรายงานอีกนะครับว่าผู้ตัดสินเนี่ยเขียนรายงานขึ้นไปยังฟีฟ่าแล้วก็ยูฟ่าเลยนะครับว่าจู๊ดอ่ะมันไม่เคารพกรรมการมันไม่เคารพคำตัดสินมันเข้าไปสบถมันเข้าไปว่ากรรมการครับมันก็สมควรแล้วครับที่โดนใบแดงครับสำหรับผมนะครับผมอยากจะให้ทางเรอัลมาดริดราชันชุดขาวเนี่ยอย่าโทษแต่กรรมการครับให้ดูนักเตะของตัวเองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคริยานเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์จู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยประวัติมันธรรมดาที่ไหนล่ะครับผมคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วจะใหญ่ครับทุกคนหรือไงมันเป็นไปไม่ได้ในสนามครับผู้ตัดสินคือใหญ่ที่สุดครับคุณต้องเชื่อฟังผู้ตัดสินเขาแค่นั้นนะครับผมถ้าคุณทำตามกฎระเบียบของเขาจริงๆอ่ะมันไม่มีใครทำอะไรคุณได้อยู่แล้วครับสำหรับวันนี้ขอตัว สำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวเด็ดประจำวันนะครับแต่ก็ไม่ลืมครับมีทีเด็ดมาฝากท่านผู้ชมด้วยนั่นก็คือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานเจอกับเฟเนยูดนะครับมิลานเนี่ยพลาดท่าแพ้มาก่อนในนัดแรกครับเกมนี้ได้กลับมาเล่นในรังเนี่ยพวกเขามีผลงานในรังที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับส่วนเฟเนยูดเนี่ยออกนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่ครับดูทรงแล้วคู่นี้เนี่ยศักยภาพมิลานเนี่ยมันเหนือกว่าอยู่แล้วแล้วก็ได้เล่นในบ้านเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆอย่าลืมนะมิลานเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งแบบสุดๆติดอันดับท็อปของยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ดูทรงครับมิลานไม่น่าพลาดครับน่าจะยิงขาดเฟเนยูดไหวครับสกอร์ที่คาด 3-1 ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สู้